สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับด้าทรัพย์สมบูรณ์ยานยนต์สาขาศรีนครินทร์กันอีก เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็ เอาล้อแม็กขอบ 17 นะครับ ที่เป็นสไตล์ออฟโรดนะครับ มาฝากเพื่อนๆกันนะครับผมก็จะมีเป็น Cosmic นะครับ Devil และ American Outlaw นะครับก็ Cosmic Devil นี้ที่เอามาโชว์ดูก็จะมี 2 ลายนะครับ ก็ ลายแรกของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Cosmic Devil M8 นะครับผมจะมา ในสเปคที่ เป็นล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับ หน้ากว้าง 9 นิ้ว Offset 25 นะครับผม 6 รู 139.7 ครับ ตัวนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับ หลายรุ่นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Vigo นะครับ Revo นะครับผม Mitsubishi Triton BT50 นะครับ Ford Ranger นะครับ ได้หมดเลยครับ กระบะนะครับผมจัดได้เลยครับ รถ SUV ครับ ไม่ว่าจะเป็นPajero นะครับ Fortuner ก็จัดได้เหมือนกันครับ อยากจะได้แบบ แนวแบบลุยๆนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นดับ 8V นั่นเองครับ ตัวนี้เป็นขอบ 17 ครับ กว้าง 9 นิ้ว ออฟ0ครับ ตัวนี้ออฟ0เลยนะครับ ก็เป็นเปี่ยมซูมครับ อาจจะล้นมานิดนึงครับ ให้อารมณ์ สไตล์ออฟโรดนะครับผม ตัวนี้ก็สวยงามครับ เป็น หน้าสีดำนะครับผม CNC ก้านเงานะครับผมนี่ CNC ตัวหนังสือครับ Cosmic ครับ รายละเอียดเนื้องานนี้สวยมากๆเลยนะครับผม นี่ขอบ 17 นิ้วนะครับ ลายหนึ่งก็จะเป็น American Outlaw ครับ ตัวนี้เป็น American Outlaw ขอบนะครับผม ตัวนี้จะเป็นขอบ 17 กว้าง 8 นิ้วครึ่ง ออฟ0นี่สเปคนี้สวยเหมือนกันนะครับ สีสวยเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าปัดลายนะครับ แล้วก็ล่องดำนะครับผม สไตล์แบบดิบๆเลยนะครับ อีกลายหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Cab One นะครับ ขอบ 17 นิ้วนะครับ นี่ลายนี้นี่นิยมนะครับ ก็มีทั้งขอบ 17 นิ้ว ขอบ 20 นิ้วนะครับ ลูกค้าถามหากันเยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบ 17 นะครับ เป็นสเปคกว้าง 8 ครึ่ง ออฟ0เช่นกันนะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับผม Cab One ก็ถ้าเป็น American Outlaw นะครับล้อแม็กอย่างเดียวเนี่ยหน้าร้านผมขายกันอยู่ที่วงละ 8,000 บาทครับ วันนี้ผมมาจัดราคาพิเศษให้เพื่อนๆกันนะครับผม ล้อแม็กนะครับ เฉพาะล้อแม็กอย่างเดียวนะครับ ชุดหนึ่งผมจัดให้เลย 24,000 บาทนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะได้ยางไปด้วยนะครับ ทางร้านก็จะมีเป็นยาง Cosmic Raptor AT ครับ 265 657 ครับ ชุดหนึ่งนะครับ จัดไปเลยครับ พร้อมยาง 35,900 บาท เท่านั้นครับ ปกติหน้าร้านชุดหนึ่งผมขายอยู่ 44,000 พร้อมยางนะครับ วันนี้เราจัดให้ 35,900 บาทเท่านั้นครับ เป็นเจ้าของได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัว Cosmic Devil นะครับผม Cosmic Devil เนี่ยล้อแม็กอยู่ที่วงละ 5,600 บาทเท่านั้นครับ ผมจัดราคาพิเศษให้เลยเฉพาะล้อแม็กอย่างเดียวนะ 4 วง 16,800 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆ ราคาไม่แรงเลยนะครับ จับต้องได้ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ ราคาพร้อมยางนะครับ ผมจัดให้เลยครับ Cosmic Raptor AT 265 657 พร้อมกับล้อแม็ก Devil นะครับ ชุดหนึ่งทำราคาพิเศษให้เพื่อนๆเลย 29,900 บาทเท่านั้นครับ ได้เป็นเจ้าของนะครับ ใส่แล้วเนี่ย นอกจากจะได้ความสวยงามนะครับดุดันแล้วนะครับ ยังจะช่วยเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับว่าง่ายเลยนะครับ เปลี่ยนล้อแม็กทั้งทีนะครับ เราก็ต้องเลือกสิ่งดีๆให้กับรถคันโปรดของเรานะครับ แล้วการเปลี่ยนล้อแม็กครั้งนี้นะครับ เราก็จะใช้งานได้ยาวนานและมั่นใจครับ ก็ ผมก็ขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้านะครับ EP หน้าจะเป็นล้อแม็กลายอะไรขนาดเท่าไหร่ ใส่กับรถอะไรผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe ไปด้วยนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผมวันนี้ผมนะครับด้าทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ผมขอบคุณครับ
ก็ท้อง แต่อันนี้มันก็เย็นมาก มันก็เย็น